ค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่น้องบองโคไม่ได้มาเพียงตัวเดียวนะคะ ยังมีพี่น้องมาด้วยนะคะนั่นก็คือโอโน่กับพี่วาวาค่ะ ครูฝึกของเรานะคะ เป็นครูฝึกที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการฝึกควบคุมสุนัขเป็นอย่างดี
ถ่ายนะเนอะ
สุนัขของเราเป็นสุนัขสายพันธุ์ Strong Eye นำเข้ามาจากประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ไว้ใช้ต้อนแกะโดยเฉพาะค่ะ
เอาละค่ะลูกค้าทุกท่านคะถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมความสามารถของน้องบองโก้กันต่อเลย เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ต้องถ่ายอะไรลูก
ว่าบองโก้ของเรามีความสามารถทำอะไรได้บ้าง น้องไม่ได้มีความสามารถได้เฉพาะต้อนแกะอย่างเดียวนะคะพร้อมไหมคะบองโก้ บองโก้ตกลงกับครูฝึกก่อนนะคะ บองโก้พร้อมแล้วนะคะ ไปได้เลยค่ะเสาที่1นะคะ สวยงามค่ะต่อที่เสาที่2แล้วก็เสาที่3ยังชิวๆได้อยู่นะคะเสาที่4แล้วก็เสาที่5หยุดนะคะรอก่อนค่ะ พร้อมแล้วไปค่ะ เอ้ยอันนี้แหละค่ะพร้อมแล้วข้ามได้เลยค่ะ
อะไรวะน่ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ หมดแรงหรือยังคะบองโก้หรือว่ายังมีท่าเด็ดอะไรให้เราได้ชมกันอีกไหมคะ ยังนะคะยังไม่หมดแรงค่ะ น้องยังสามารถเดินสองขาระยะไกลไปหาครูฝึกของเราได้อีกนะคะ เก่งแล้วก็สุดยอดจริงๆเลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบองโก้หน่อยค่ะ
ค่ะและต่อไปก็จะเป็นการแสดงความสามารถของโอโนและก็พี่วาวานะคะ นั่นก็คือการแสดงโชว์ต้อนแกะค่ะ แต่ก่อนที่น้องจะไปต้อนแกะนะคะ เราต้องให้น้องวอร์มร่างกายกันก่อน เดี๋ยวเราจะลองให้ครูฝึกของเราค่ะสาธิตคำสั่งคร่าวๆนะคะคำสั่งพื้นฐานที่ใช้ในการต้อนแกะค่ะ
ถ่ายต่อเลยเด้อ
ว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง
เดินไป
ครูฝึกพร้อมแล้วนะคะลองสั่งน้องพี่มนค่ะ
โอโน่แล้วก็บองโก้นะคะ อายุ4ขวบนะคะ ส่วนพี่วาวาของเรานะคะ อายุ10ขวบ ทั้ง3ตัวนี้เป็นพี่น้องกันค่ะ โอโน่เป็นเพศเมียนะคะ เวลาลูกค้าจะชมโอโน่สามารถพูดได้ว่า good girl ค่ะ แล้วก็บองโก้กับวาวาเป็นเพศผู้นะคะ ลูกค้าสามารถพูดได้ว่า good boy นะคะ
ลองสั่งหยุดค่ะ ครูฝึกอาบอยคะลองสั่งน้องหมอบแล้วก็คลานให้ดูได้ไหมคะ
การให้สุนัขของเราหมอบแล้วก็คลานเข้าไปเป็นเทคนิคสำคัญในการต้อนแกะเพราะช่วยลดแรงกดดันไม่ทำให้แกะตกใจค่ะ หากปล่อยให้สุนัขวิ่งเข้าไปโดยตรงนะคะ แกะอาจจะตกใจแล้วก็หนีกันกระจัดกระจายได้ค่ะ
ครูฝึกอาบอยคะถ้าเราจะสั่งให้น้องสุนัขของเราไปต้อนแกะเราจะใช้คำสั่งเสียงว่ายังไงคะ คำว่าเอานะคะ เอาละค่ะลูกค้าทุกท่านคะเดี๋ยวเราลองมาช่วยกันออกเสียงคำว่าเอาพร้อมๆกันนะคะ แล้วเรามาคอยดูกันนะคะ ว่าสุนัขของเราจะไปต้อนแกะตามคำสั่งของพวกเราไหมนะคะ ลูกค้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ1 2 3 น้องไม่ไปนะคะ ยังนิ่งเลยค่ะ เหมือนเสียงเรายังไม่ดังพอนะคะ งั้นขอลูกค้าลองใหม่อีกรอบนะคะหนึ่งสองสาม ดังแค่ไหนน้องก็ไม่ไปนะคะทำไมน้องไม่ทำตามคำสั่งล่ะคะครูฝึก
น้องจะรับฟังเฉพาะครูฝึกครับ
เพราะน้องจะรับฟังเฉพาะครูฝึกเท่านั้นนะคะ งั้นขอครูฝึกออกคำสั่งอีกรอบหน่อยค่ะ
วิ่งไปไวมากเลยนะคะ
นี่คือเหตุผลที่สุนัขของเราจะไม่ฟังคำสั่งจากใครนะคะ นอกจากครูฝึกเท่านั้น เพราะสุนัขสายพันธุ์สตรองอายจะไม่ใช้เสียงเห่า จะใช้เพียงสายตาจดจ้องเพื่อควบคุมฝูงแกะแล้วก็รับฟังคำสั่งจากครูฝึกเท่านั้นค่ะ สุนัขสายพันธุ์สตรองอายสามารถวิ่งได้วันละ100กิโล และจดจำคำสั่งเสียงจากครูฝึกได้ถึง 50 คำสั่งเลยทีเดียวค่ะ สุนัขสายพันธุ์สตรองอายนะคะ ยังมีประสาทหูที่ดีเยี่ยม สามารถแยกแยะเสียงจากครูฝึกและเสียงนกหวีดได้เป็นระยะไกลเลยค่ะ
ลูกค้าที่อยู่บริเวณเนินเขานะคะ ขอความระมัดระวังน้องแกะแล้วก็น้องสุนัขของเราด้วยนะคะ พี่วาวาของเราวิ่งไปช่วยน้องโอโน่แล้วนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสุนัขต้อนแกะของเราจะสามารถต้อนแกะมาให้ลูกค้าได้ชมอย่างใกล้ชิดตรงนี้ได้หรือไม่นะคะ ครูฝึกของเรานะคะ ใช้เสียงนกหวีดหรือว่าคำสั่งนะคะ ในการสั่งน้องสุนัข ซึ่งสุนัขของเราค่ะมีประสาทหูที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ สามารถรับฟังเสียงจากครูฝึกได้เป็นระยะไกลเลยนะคะ
ตัวนี้เนี่ยมันจะไปแล้ว
เอาหมวกไหมเดี๋ยวหมาป๊าป๊าให้ ฮะ
มาในส่วนของแกะที่ฟาร์มเรานะคะ เป็นแกะสายพันธุ์คอริเดลค่ะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย แล้วนำไปปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ โดยใช้แกะ 3 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ได้แก่สายพันธุ์ลินคอล์น ลุยเชสเตอร์ แล้วก็เมอริโน จนได้มาเป็นแกะสายพันธุ์คอริเดลที่เลี้ยงง่ายโตไว แล้วก็ให้ขนแกะที่หนานุ่มค่ะ นอกจากแกะคอริเดลแล้วนะคะ ทางฟาร์มของเรายังมีแกะสายพันธุ์ซัฟโฟกซึ่งแกะสายพันธุ์นี้นะคะ ได้ขึ้นชื่อว่ามีคุณภาพเนื้อที่ดีที่สุดในโลกค่ะ ลักษณะของแกะซัฟโฟกตัวใหญ่ใบหน้าและก็ขาจะเป็นสีดำ ในส่วนของขนที่ลำตัวจะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าหลายท่านน่าจะเคยดูแกะในการ์ตูน Shaun the Sheep กันแล้วใช่ไหมคะ น้องแกะในการ์ตูนนี้เป็นสายพันธุ์ซัฟโฟกนะคะ น้องแกะหน้าดำ ลูกค้าสามารถถ่ายรูปแล้วก็ป้อนอาหารได้ที่บริเวณบ้านซัฟโฟกซึ่งจะอยู่ทางทิศตะวันออกของฟาร์มเราค่ะ
เอาละค่ะน้องแกะของเรามาเรื่อยๆแล้วนะคะ โดยสัญชาตญาณของแกะแล้วค่ะจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงค่ะ แกะสายตาสั้นนะคะ ไปไหนก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อยากให้ลูกค้าทุกท่านลองสังเกตดูนะคะ ว่าสุนัขต้อนแกะของเราจะไม่ได้ใช้เสียงเห่าเลยในการควบคุมแกะ แต่จะใช้เพียงสายตาจ้องมองเพื่อควบคุมฝูงแกะค่ะ สุนัขทุกตัวนะคะ ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีด้วยความเข้าใจและก็ความไว้วางใจระหว่างครูฝึกและสุนัข ครูฝึกของเรานะคะ ต้องสื่อสารผ่านคำสั่งที่ชัดเจนทำให้สุนัขของเราสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
การแสดงโชว์ความสามารถของสุนัขสายพันธุ์สตรองอายนั้นหาดูได้ยากมากนะคะ ในประเทศไทย และที่นี่ก็เป็นที่เดียวค่ะ ที่คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
สตรองอาย
ลักษณะการวิ่งวนแบบนี้นะคะ คือลักษณะการควบคุมฝูงของสุนัขต้อนแกะ โดยปกติแล้วทางฟาร์มของเราจะใช้สุนัขต้อนแกะเพื่อควบคุมฝูงแกะ คัดแยกแกะที่ป่วยหรือว่าบาดเจ็บออกจากฝูงเพื่อรักษาหรือฉีดวัคซีนแล้วก็นับจำนวนแกะ แล้วที่ฟาร์มของเราค่ะมีสัตวบาลคอยดูแลเรื่องสุขภาพของแกะแล้วก็สุนัขของเราอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ บองโก้คะ นับจำนวนแกะของเราได้เลยนะคะ มากันครบไหม ในฝูงนี้จะมีแกะจิ๋วเบบีนะคะ ไม่หลงฝูงที่ไหนแล้วใช่ไหมคะ นับให้ครบนะคะ ครบไหมคะครูฝึก
ครบแล้วครับ
ครบแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับครูฝึกและก็น้องสุนัขของเราหน่อยค่ะ การแสดงความฉลาดแสนรู้ของสุนัขต้อนแกะของเรานะคะ เมื่อกี้งับนะคะ แต่แค่งับงับนะคะ งับให้น้องแกะของเรากลัวค่ะ การแสดงความฉลาดแสนรู้ของสุนัขต้อนแกะของเราในรอบนี้นะคะ ได้จบเพียงเท่านี้แล้ว อาข่าฟาร์มวิวขอขอบคุณค่ะ เราจะมีการแสดงโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ ในรอบเวลา 11 นาฬิกาค่ะ